สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยจ้า3น้อยแยกน้อยแยกรอบจ้ามีน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็ตามด้วยน้อย VIP จ้า แนวทางของวันเสาร์ วันที่25จ้าเดือน10เดือนตุลา2568จ้าสำหรับผลสรุปแนวทางของวันที่24สำหรับแนวทางของเฮาจ้า น้อยพิเศษให้เด่น6กับ7สำหรับผลน้อยพิเศษจ้า005ล่าง58หาบนหาล่างเนาะของเฮามี7 8 6 8มาหา8สำหรับน้อยรอบปกติ1กับ6ผลน้อยรอบปกติจะ5 6 4ล่าง4 0ออกได้8จ้ะเมื่อนี้สำหรับรอบปกติก็4บน4ล่างจ้ะเลี่ยงก็ว่าได้เนาะ5 6 4 4 0สำหรับ64ของเฮาจับคู่พลาดไปจะรอบปกติ ของเฮามี60มา40สำหรับเด่น6รอบปกติกับรอบพิเศษนี่ชน64จับอยู่น้อยพิเศษมาออกน้อยปกติจะ64โอ้โห จับบ่ได้จะเด่น6ของเฮามาจะสำหรับรอบปกติบนจ้า สำหรับน้อยรอบ VIP จะให้เด่น9กับ5ผล VIP 300 40จ้าโอ้โห40เนาะ รอบปกติมาน้อย VIP อีก4040เลยสำหรับ50กะน้อยเฉพาะกิจแล้วก็น้อยพิเศษ50 50แนวทางเมื่อนี้เนาะบ่มีหยังเลย สำหรับ แยกน้อยของเฮามาแค่เลขเด่นน้อยรอบปกติจ้า สำหรับวันที่25มื้อนี้ฝากตามต่อละกันเนาะ ฮานอยพิเศษจากแนวทางมื้อนี้ให้เด่น5กับ3สำหรับน้อยรอบ VIP เมื่อวานเลขเบิ้ลระวังเบิ้ล11มา00จ้ะสำหรับเลขเบิ้ล สำหรับพิเศษมื้อนี้5กับ <coughs> 3จับคู่เด่น5พิเศษจ้ะ5 6 5 7 5 8 5 9สำหรับเด่น3รอบพิเศษ3 4 3 5 3 6 3 7 สำหรับน้อยพิเศษจะเบิ้ล 4433สำหรับน้อยรอบปกติให้เด่น4กับ1จับคู่เด่น4รอบปกติจ้า45 46สำหรับเด่น1 3 1 4 1 5 1 6 3 3 2น้อยนี่เด่นเลขเบิ้ลมื้อนี้4433โซน2น้อยนี่ ถามากบ่ฮู้สิมาน้อยใดแต่ส่วนน้อย2น้อยนี่สำหรับน้อยรอบ VP รอบสุดท้ายให้เด่น6กับ0จับคู่เด่น6จ้า68 69 60 61 11สำหรับเด่น0 01 02 03 04 22สำหรับโต๊ะเน้นจ้า เบิ้ล VP 1122เน้น11เด่น0เน้น01 02เด่น6 69 61 33 44เน้น33 13 16 47 48เบิ้ล44 35 36 56 57จ้ะสำหรับโต๊ะเน้นแต่ละน้อยแต่ละรอบจ้ะ โอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแยกน้อยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะมื้อนี้ค่อยมาปังๆเด้งๆเต็มๆถูกน้อยละกันเนาะลงให้2สูตรจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะถ้าบ่มักแยกน้อยก็มีมัดรวมให้รับชมจ้ะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้า